สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับฟิล์มกรองแสงรถยนต์นะครับผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่านนะครับ ซื้อรถมาหรือใช้รถเนี่ยต้องติดฟิล์มกรองแสงทั้งนั้นแหละครับผม น้อยคนมากนะที่จะแบบใช้รถแล้วแบบไม่ใช้ฟิล์มกรองแสงเนี่ยอย่างแย่ๆเลยอะออก รถจากศูนย์บริการมาเนี่ย เซลล์เขาก็ต้องแถมฟิล์มกรองแสงให้แล้วล่ะแต่ไม่รู้หรอกว่าฟิล์มที่คุณได้แถมนั่นน่ะมีคุณสมบัติยังไงดีหรือเปล่าหรือยังไงเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องวิธีการ เลือกฟิล์มกรองแสงและวิธีการดูค่าต่างๆในการเลือกฟิล์มกรองแสงนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามชมกันครับ การเลือกฟิล์มกรองแสงสำหรับรถยนต์ทั่วไปแล้วเป็นเรื่องที่ไม่ยากครับ แต่จะให้ประหยัดและคุ้มค่าควรมีความเข้าใจพื้นฐานของระบบการทำงานของฟิล์มกรองแสงก่อน มันจะช่วยให้การตัดสินใจเลือกซื้อฟิล์มมาติดรถยนต์ของเรานั้นง่ายขึ้นครับ วันนี้ครับผมมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับฟิล์มกรองแสงรถยนต์มาฝากกันครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการเลือกซื้อฟิล์มติดรถยนต์ของคุณได้ครับ 1 ครับ การเลือกฟิล์ม ฟิล์มกรองแสงที่ดีไม่ใช่ฟิล์มที่ช่วยลดแสงจ้าได้แต่เพียงอย่างเดียวครับแต่ต้องมีความสามารถในการสะท้อนแสงอาทิตย์นั่นก็หมายความว่าฟิล์มเข้มไม่ได้แปลว่าลดความร้อนได้สูงซึ่งการเลือกฟิล์มกรองแสงที่ดีควรดูจากเปอร์เซ็นต์การลดความร้อนเปอร์เซ็นต์การลดรังสี UV เปอร์เซ็นต์การสะท้อนแสงและเปอร์เซ็นต์แสงส่องผ่านตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้หลายๆคนเกิดความงงงวยสับสนได้ เมื่อเซลล์ส่งโฟลเดอร์ฟิล์มมาให้เราเลือกก็มีความสงสัยไม่น้อยว่าทั้งตัวย่อภาษาอังกฤษเอ่ยและตัวเลขต่างๆนั้นจะบอกข้อมูลอะไรให้เราสามารถตัดสินใจเลือกฟิล์มติดรถยนต์แบบไหนดีที่เหมาะกับเราครับ 1 ครับค่า VLT หรือ Visible Light Transmission หรือค่าแสงส่องผ่านจะเป็นตัวชี้วัดความใสของฟิล์มถ้ามีค่า VLT 80% นั่นแสดงว่าฟิล์มรุ่นนั้นๆมีความสามารถในการให้แสงส่องผ่านสูงถึง 80% ว่าง่ายๆก็คือยิ่ง VLT เปอร์เซ็นต์สูงเท่าไหร่ฟิล์มก็จะใสมากขึ้นเท่านั้นครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมว่ายิ่งฟิล์มใสมากเท่าไหร่แล้วจะยิ่งร้อน เพราะในปัจจุบันนะครับมีเทคโนโลยี Multi Layer Sputtering ทำให้ฟิล์มสามารถสะท้อนความร้อนได้แม้เนื้อฟิล์มจะใสก็ตามครับ 2 ครับ ค่า IRR หรือ Infrared Reflection คือค่าการสะท้อนรังสีความร้อน โดยค่าการสะท้อนความร้อนนั้นยิ่งสูงยิ่งดีครับ คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าฟิล์มยิ่งมืดยิ่งกันความร้อนได้ดี แต่ในความจริงแล้ว ช่วยได้แค่ในเรื่องของการกรองแสงเท่านั้นครับ ไม่สามารถป้องกันความร้อนได้เลย และที่สำคัญประสิทธิภาพการป้องกันความร้อนของฟิล์มแต่ละประเภทนั้น ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีในการผลิตแบบไหนด้วย ซึ่งปัจจุบันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปด้วยเทคโนโลยี Multi Layer Sputtering สามารถทำให้ฟิล์มใสมีค่าสะท้อนรังสีความร้อนสูงสุดถึง 99% นั่นทำให้คุณได้ทั้งทัศนวิสัยที่ดีและปกป้องความร้อนให้เราได้ด้วยครับ 3 ครับ ค่า UVR หรือ UV Reflection คือค่าป้องกันรังสี UV นั่นเอง ถ้าฟิล์มกรองแสงคุณภาพสูง ยิ่งค่าป้องกันรังสี UV เปอร์เซ็นต์เยอะๆ ยิ่งดีต่อผิวและร่างกายของคุณมากเท่านั้นครับ โดยเฉลี่ยแล้วค่าการป้องกันรังสี UV ที่ดีที่สุดที่ฟิล์มสะท้อนความร้อนได้ทำได้อยู่ที่ 99% ครับ ในวงการฟิล์มกรองแสงมีการพัฒนาค่าดังกล่าวอย่างสม่ำเสมอ เพื่อปกป้องคุณอย่างปลอดภัยด้วย SPF 385 บวกกันเลยทีเดียวครับ และปกป้องคุณทั้งจาก UVA และ UVB ที่เป็นต้นเหตุของผิวคล้ำเสีย ฝ้าและมะเร็งผิวหนังครับ 4 ครับ ค่า TSER หรือ Total Solar Energy Reflection ก็คือค่าสะท้อนพลังงานรวมครับ คือเปอร์เซ็นต์การสะท้อนพลังงานรวมของรังสีความร้อน แสง และรังสี UV ออกจากตัวเนื้อฟิล์ม ค่าตัวนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ตัวนี้ยิ่งสูงเท่าไหร่ ยิ่งดีต่อคุณและรถครับ เรื่องต่อมานะครับที่ควรพิจารณาก็คือการรับประกันครับ การรับประกันคุณภาพเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาควบคู่ในการตัดสินใจ โดยทั่วไปแล้ว ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์นั้นจะมีการรับประกันคุณภาพไม่ต่ำกว่า 5 ปีครับ บางรายอาจจะ 7 ปีหรือ 10 ปี ทั้งนี้นะครับขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของการรับประกันด้วยครับ 3 ครับ การเลือกร้านติดตั้งและช่างที่ชำนาญการ เรื่องนี้นะครับมีส่วนสำคัญมากๆเลย ฟิล์มกรองแสงที่คุณเลือกนะครับ ถึงมีคุณภาพดีแค่ไหน ถ้าเจอร้านหรือช่างที่ไม่มีความชำนาญ ย่อมมีปัญหาตามมาภายหลังแน่ๆครับ โดยคุณอาจหาร้านจากผู้ที่เคยใช้บริการมาก่อนเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับ หรือตามคลับรถในรุ่นที่คุณใช้ และเลือกเอาแหล่งที่คุณสะดวกในการเข้าไปรับบริการครับ เรื่องต่อมานะครับผมจะกล่าวถึงประเภทของฟิล์มกรองแสงในปัจจุบันว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ แบบธรรมดาย้อมสี ฟิล์มชนิดนี้นะครับเป็นฟิล์มธรรมดาที่มีคุณสมบัติทำให้แสงผ่านเข้ามาในรถยนต์อ่อนลง หรือลดความเข้มข้นโดยที่ไม่มีส่วนผสมของสารป้องกันรังสีต่างๆจากแสงแดด ทำให้ไม่มีคุณสมบัติที่จะลดความร้อนหรือแสงที่มีอันตรายใดๆได้เลยครับ เนื้อฟิล์มจะเปลี่ยนสภาพเสื่อมเป็นสีม่วงเร็วและมีอายุการใช้งานที่สั้นโดยเฉลี่ยประมาณ 3-5 ปีครับ แต่ฟิล์มประเภทนี้ มีดีที่ราคาจะถูกมากๆติดตั้งแบบรอบคันโดยราคาประมาณ 1,500 บาทครับฟิล์มเคลือบโลหะหรือฟิล์มปรอท ฟิล์มเคลือบโลหะหรือฟิล์มปรอทเป็นฟิล์มสำหรับลดความร้อนภายในห้องโดยสารโดยเฉพาะบางตัวสามารถกันได้มากถึง 90% วิธีสังเกตนะครับรถยนต์ที่ติดฟิล์มปรอทแบบง่ายๆก็คือเวลาเรามองตอนกลางวันจากภายนอกเข้าไปที่รถยนต์นั้นจะพบว่ากระจกมีลักษณะคล้ายสีลุ้งสีต่างๆแต่ไม่สามารถมองเข้าไปในตัวห้องโดยสารได้เลยครับ ฟิล์มใสประเภทนาโน เป็นฟิล์มลักษณะใสแต่ลดความร้อนภายในห้องโดยสารได้เป็นอย่างดีป้องกัน UV ได้อีกต่างหากครับที่สำคัญแสงส่องผ่านมากถึง 60% หรืออาจจะมากกว่านี้โดยไม่มีเงาสะท้อนครับฟิล์มเซรามิกฟิล์มประเภทนี้นะครับกำลังได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบันฟิล์มประเภทนี้ใช้อนุภาคนาโนเคลือบลงบนแผ่นฟิล์มแทนการย้อมสีหรือการฉาบด้วยโลหะทำให้ได้ฟิล์มเกรดพรีเมียมที่มีคุณสมบัติเด่นในเรื่องการป้องกันรังสี UV และความร้อนที่ดีเยี่ยมครับ เนื้อฟิล์มคมชัดไม่สะท้อนแสงทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีกว่าฟิล์มทั่วๆไปทั้งกลางวันและกลางคืน ที่สำคัญนะครับมองจากภายนอกจะสีดำสนิทเพิ่มความเป็นส่วนตัวแต่เมื่อเข้ามานั่งภายในจะสว่างใสอีกทั้ง ไม่รบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ GPS หรือ Easy Pass ครับ ทั้งนี้นะครับการเลือกใช้ฟิล์มจริงๆควรจำไว้ว่าฟิล์มกรองแสงที่ดีไม่ใช่ฟิล์มที่ช่วยลดแสงจ้าได้แต่เพียงอย่างเดียวแต่ต้องมีความสามารถในการสะท้อนแสงอาทิตย์ได้ทำให้ผู้ใช้รู้สึกสบายในการขับขี่ และควรคำนึงถึงงบประมาณและความจำเป็นของคนขับเป็นหลัก ใช้รถยนต์บ่อยแค่ไหน ขับรถยนต์ช่วงไหนเป็นหลักเพราะราคาของฟิล์มติดรถยนต์มีความแตกต่างกันมากครับ แบบถูกๆก็หลักร้อยหรือแบบดีๆก็โดดไปเป็นหลายหมื่นกันเลยทีเดียวครับ เป็นไงครับบ้างผมเรื่องราวในวันนี้เกี่ยวกับฟิล์มกรองแสงรถยนต์นะครับถ้าเพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนฟิล์มกรองแสงครั้งต่อไปนะคราวนี้แหละเพื่อนๆสามารถรู้แล้วแหละว่าไอ้ค่า VLR UVR Teaser อะไรต่างๆที่เวลามีตามแคตตาล็อกเขาดูเนี่ยมันอะไรว่าเต็มไปหมดเลยรู้แค่ว่าฉันจะเอาฟิล์มเซรามิก40 60 80 100อะไรอย่างเงี้ยเอาแค่เนี้ย ผมว่าจริงๆเพื่อนๆน่าจะรู้ไว้สักหน่อยนะว่า ไอ้ค่าต่างๆพวกนี้เนี่ยมันสำคัญมากเวลาเราไปเลือกซื้อฟิล์มใช่ไหมไม่อย่างนั้นนะคุณได้เสียเงินหลายรอบแน่เลยคุณไปเอาฟิล์มแบบอะไรก็ไม่รู้หรือว่าดูค่าไม่เป็นไปฟังเซลล์เข้ามาบอกเอ้ยตัวนี้ดีตัวนั้นดีแต่เราอาจจะแบบ ไม่มีความรู้ก็อาจจะโดนเขาหลอกได้ง่าย ๆ อะไรประมาณนี้นะ แต่อย่างที่บอกไปนะครับผมฟิล์มดีๆเนี่ยราคามันจะเป็นหมื่นใช่ไหม เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับผมจะพาไปดูฟิล์มยี่ห้อหนึ่งนะเป็นฟิล์มตัวใหม่เลยซึ่งผมเองจะเอารถไปติดตั้งเหมือนกันนะครับคุณภาพใช้ได้เลยที่สำคัญราคาถูกเหมาะสำหรับ เศรษฐกิจแบบนี้และเหมาะกับสำหรับกระเป๋าตังค์ผมในช่วงนี้มากๆเลยนะเรื่องราวในวันนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ